จากข่าวแล้วก็กระแสต่างๆที่ออกมาตอนนี้นะคะ ใช่ค่ะ นอหนูคือนานาเอง ส่วนตัวอักษรย่อต่อเต่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ นานาไม่สามารถพูดอะไรไปได้มากกว่านี้ นานาขอโอกาสในการทำงาน แล้วก็ทำหน้าที่ที่ตัวเองต้องรับผิดชอบต่อไปค่ะ
ตามกันต่อเนื่องค่ะกับประเด็นข่าวฉาวสะเทือนวงการบันเทิงในช่วงท้ายปีค่ะสำหรับกรณีของดาราตัวแม่เบี้ยว สี่ร้อย ล้าน ซึ่งก็มีคนเปิดค่ะว่าเป็นดารานอนหนูก่อนที่ต่อมาทางด้านของพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยค่ะจะออกมากางหลักฐานเล่าแบบเห็นภาพล่าสุดทางด้านของเพจดังก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมขณะที่ทางด้านของนานาไรบีนาเองค่ะเปิดหน้าอัดคลิปยอมรับดารานอนหนูคือตนเอง